สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่ ไอ ดี สี่ นะครับ มาอัปเดตกันสักนิดนึง เพราะว่าผมเริ่มที่จะต้องไปไล่เก็บ Ranger จุติแล้วนะครับ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเสริมความแข็งแกร่งใน พี วี พี ทั้งเกมเล่นเองแล้วก็เกมตั้งรับนะครับกะว่าจะให้มันอยู่บนแพลตินัมให้ได้แบบสบายๆนะ อันนี้ต้องรอดูนะครับ ตัวแรกคือเกาลี่ผมจะต้องสลับเป็นร่าง hyper ให้ได้นะครับ เพราะว่าเอาความสามารถต่อต้านพายุฝนนะครับ ทั้งเกมเล่นเองแล้วก็เกมตั้งรับเนี่ยช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนมูนริยางน่าจะเป็นตัวต่อไปนะครับ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุคือร่าง hyper มันจะฮิวเลือดสูงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ทีมผมเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น ส่วน Ranger โคโรโบในครึ่งเดือนหลัง อันนี้ผมเอาข่าวหลุดจากทางไต้หวันเนี่ยลงในเพจ TKrangers Game Zone นะครับ น่าจะ สองสาม วันแล้วนะ คือข่าวหลุดเนี่ยมันมาจากทางไต้หวันนะครับ ซึ่งประกาศของทางไทยเนี่ยไม่มีนะครับ ทางไต้หวันนี่ประกาศหลุดมาแล้วนะว่าวันที่ สิบแปด นะครับ จะมีการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับ ก็ Ranger โคโรโบครึ่งเดือนหลังมาแน่นอนนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็ตรงกันนะ วันที่ สิบแปด ก่อน สิบโมงเช้านะครับ หลัง สิบโมงเช้าก็จะเป็นครึ่งเดือนหลังละอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับ คือความสามารถ hyper ทะลุน้ำแข็งเนี่ย มันน่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งติดมาแน่นอนแล้วล่ะอ่าต้องมาดูกันนะครับ ผมก็เลยต้องมาไล่เก็บจุติแล้ว ส่วนเวลน่าจะนิ่งสักนิดนึง น่าจะขึ้นช้าแล้ว เพราะว่าขนนกผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ส่วนเหรียญก็ไม่ไหวเหมือนกัน คือเวลเนี่ยมันขึ้นไม่ยากเย็นนะครับ การอัพเวลเนี่ยไม่ยาก แต่ว่าการหาเหรียญกับขนนกยากมากนะครับ น้องๆถามเข้ามาผมก็มีปัญหานะครับ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ย ถ้าเกมไม่ได้แจกแล้วก็ต้องใช้จำนวนมากเนี่ย ยังไงก็ไม่ทันนะ อ่ะตอนนี้ผมอัปเกรดมาประมาณนี้ ก็ยังขาดอีกเยอะมากจำเป็นจริงๆครับ ส่วนของสมบัติเนี่ย ผมบอกไปแล้วว่ายังไงก็ต้องเก็บให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงด่านหลังๆเนี่ยดูนะครับ เพิ่มระยะโจมตี Ranger ระดับ สาม เพิ่มพลังโจมตีระดับ สาม เนี่ย เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เพิ่มพลังชีวิตสำคัญมากๆนะ อันนี้ต้องเก็บให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวจุตินะครับ ที่ผมต้องไปเก็บเนี่ย ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะทำเกาลี่นะครับ ซึ่งเกาลี่กับตัวรีน่าของผมเนี่ย หัวใจเยือก ฉะนั้นเนี่ยด่านหัวใจเยือกจะเก็บง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปไล่เก็บกันสักนิดนึงนะ เดี๋ยวผมคงจะตัดต่อนะครับ เพราะว่าขนเนี่ยน่าจะไม่พอ เดี๋ยวไปไล่เก็บกันเลยนะครับ ก็มากันที่นากาก่อน คือจริงๆตอนนี้ ผมน่าจะผ่านระดับยากได้แล้วกับตัว Ranger แล้วก็เกียร์ที่มีนะ แต่ปัญหาคือป้อมผมเนี่ยน่าจะเอากระต่ายไม่อยู่ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเล่นแค่ระดับปกตินะครับ อ่ะดูทีมนี้นะรีน่ากับเกาลี่นะครับ มีความสามารถ hyper ต่อต้าน อ่ะผมก็ พกเพื่อนมาก่อน เอา safe safe นะครับ นี่เอา safe safe เลย เลือกเพื่อนเก่งๆมานะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็ปล่อยลงมากด auto เลยครับ นี่ครับแล้วก็รุ้นเอารู้ว่าขีปนาวุธนะครับตรงนี้สำคัญมาก เนี่ยผมมีลำลำเย้ายวนครับป้องกันอยู่ฉะนั้นเนี่ยมันสลับกลับมาผมไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่นะแต่ป้อมต้องอัพให้เยอะกว่านี้ป้อมผมยังไม่ไหว นี่ครับรีน่ากับเกาลี่ยิงแรงมาก คือระดับปกติเนี่ยผมจะฆ่ากระต่ายได้ในเวลาที่ ไม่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 นานนักนะครับ อ่ะต้องมาลุ้นเอานะครับ คือขนเนี่ยผมน่าจะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่เก็บทีละด่านเดี๋ยวเอาด่านนี้ก่อนเดี๋ยวเล่นให้ดูนะเออคือน้องๆปั้นมาใหม่ๆเนี่ย ถ้ามี Ranger ตัวดีๆนะครับมันช่วยได้เยอะมากนะ อ่ะกด auto เลยครับ คือตัวทาง cri เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะสำคัญมาก เพราะว่าบางทีเนี่ย cri นะครับยิ่งชนะทางธาตุโอ้โหผมบอกเลยว่า มันเหมือนกับใช้โปรอ่ะคือมันยิงแค่ไม่กี่วินะครับ บอสตายได้เลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงมาก นี่ลำยำเย้านวลมา โอเคป้อมน่าจะต้านกระต่ายได้ประมาณหนึ่งในระดับปกตินะครับแต่ระดับยากยังไม่ไหวนะเดี๋ยวเอาไว้ป้อม อัปเกรดสูงกว่านี้นะครับ เนี่ยนี่โอเคเรียบร้อย คือด่านตรงนี้เนี่ยผมสบายแล้วได้ลีน่ากับเกาลี่ปุ๊บนะครับจบเลยนะ ตรงนี้ต้องมาลุ้นอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นด่านอื่นดูบ้างนะครับซึ่งมันต้องไล่เก็บนะครับก็คงต้องเป็นแค่ระดับปกติอ่ะเดี๋ยวมาดูด่านนี้มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่อ่ามีความสามารถนะครับ ก็ระดับปกติไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเรียกเพื่อนมายิ่งถ้าเกิดเป็นทางคริตัวทำ damage ชนะทางธาตุเนี่ยนี่ครับดูครับยิงแป๊บเดียว บินเลยครับ อ่ายังไงเนี่ยยังไงเนี่ย อ่ะกระต่ายกระต่ายหายไปแล้ว กระต่ายหายไปเรียบร้อย อ่ะกระต่ายวิ่งมา นี่โดนยิงตายครับ ระดับปกตินี่สบายแล้วแต่ว่าต้องมาลุ้นอย่างเดียวนะครับ Ranger แต้มกบตอนนี้ผมยังอ่ามีแค่ทีมเดียวนะซึ่งค่อยๆเก็บไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูด่านนี้ ต้องอดทนนะครับเล่นแค่ระดับปกติไปก่อนไม่งั้นเนี่ยไม่ไหวจริงๆ เฮ้ยจริงๆผมใช้มูลไม่ได้ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้เพราะว่าผมยังมีแค่ อ่า ร่างแปดดาวธรรมดานะครับ skill สองเนี่ยเป็น skill heal นำมาเล่นในด่านแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า บอสบางด่านเนี่ยลูกน้องมันสามารถโคลนนิ่งเราไปได้ปุ๊บนะครับอ่านี่ drop เห็นว่าระดับปกติก็ drop ได้นะครับนี่ครับ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราเปิดได้ตัวดีๆมีเกียร์ดีๆนะครับซึ่งเกียร์ของผมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเอาขนนกมาดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องไป จับให้ครบ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวนี้มันต้องใช้ถึงสามตัวเลยนะสำหรับของผมนะ อ่ะเรียกเพื่อนมานะครับ คือผมไม่ค่อยคัดเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าระดับปกติเนี่ยทีมของผมค่อนข้างจะเอาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนโหดขึ้นมาแป๊บเดียวก็จะจบแน่นอนนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันโดน skill ใบ้หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยไปถึงก็นิ่งเลยนะเนี่ยกลายเป็นว่า damage ของทีมผมเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โห ดี อาร์ ไม่ drop เลยครับ ไม่ drop ก็ต้องทำใจนะอดทนเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับนี่พกเพื่อนมา อย่างที่บอกว่าเพื่อนค่อนข้างจะ สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยจบได้ไวมาก ขนนกใช้เยอะนะอดทนกันนิดนึงคือผมเนี่ย ก็เล่นตาม step อะประมาณนี้นะครับ มาสักหน่อยนี่มาจนได้นะครับคือหลังๆเนี่ยเหมือนตัวเกมเขาก็อยากจะให้ drop ง่ายขึ้นนะครับบางทีเนี่ยระดับง่ายมากก็ drop นะมีน้องๆบอกอยู่เหมือนกันครับคือทีมแต้มกบของผมเนี่ย เพิ่งเป็นทีมสิบแต้มอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรมาก เนี่ยทีมสองเนี่ยเป็นพวกทีมสิบแต้มนะครับเพราะว่าร่างร่างธรรมดามันจะเก็บได้แค่สิบตัว ultra จะเก็บได้ร้อย hyper จะเก็บได้ร้อยนะครับส่วนตัวจุติอย่าสลับเป็น hyper นะมีน้องๆถามมาอยู่เหมือนกันว่าพี่ทำไมผมเอาตัวจุติร่าง hyper มาใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับมันต้องใช้จากตัวแปดดาวธรรมดานะครับมาเป็นวัตถุดิบนะสลับเป็น hyper ปุ๊บจบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกาหลีของผมเนี่ยยังขาดตัวอะไรบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีเก็บสะสมเอาไว้แล้วบ้างครับก็อลิสครบแล้วนะมีแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าผมผ่านได้สบายและลำนำเย้ายวนครับบอสเซนทอร์เดี๋ยวไว้เปิดเนี่ยขาดตัวเดียวเท่านั้นนะครับลีอาขาดอีกหนึ่งตัวนะครับเจคอบหนึ่งตัวแล้วก็นากาหนึ่งตัวโอ้โหผมว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานแล้ว แต่ขนนกนะครับไม่รู้ว่าจะรีทันไหมอ่ะเดี๋ยวไปไล่เก็บกันนะครับ นากาครับระดับปกติเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไม่ใช้เพื่อนดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่ผมเคยเล่นแล้วมันผ่านได้ ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ อ่าระดับปกติเนี่ยผมสามารถ ฆ่ากระต่ายได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะเนี่ยโดนลำลำเย้ายวนไม่กลัวนะครับเพราะว่าเกาลี่และลีน่านะครับมีความสามารถป้องกันอยู่โอ้โหโดนโคลนนิ่งไปแบบนี้ดูท่าทางจะ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับไม่ค่อยดีแล้วนะ อ่ะแต่ยิงสวนได้ครับเพราะว่า damage รุนแรงรัวขีปนาวุธครับ กระต่ายไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ยิงเข้าไป ไปเยี่ยงเรียบร้อยครับโอ้โหดุริยางค์นี่โคลนนิ่งของผมไปนะเนี่ย อมตะอีก ดูนะครับว่าจะได้ไหมโอ้โหด่านนี้รอบนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับยังดีนะที่มูลดุริยางค์ของผมเนี่ยถ้าเป็น ultra จบเลยนะครับเอามาเล่นไม่ได้นะครับตัวที่มีอ่า skill heal เลือดนะครับไม่ควรนำมาเล่นอ่า stage จุติเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าบอสหลายๆตัวเนี่ยตัวลูกน้องเขาจะมี skill การโคลนนิ่งนะครับโคลนไปปุ๊บเนี่ยเลือดเต็มถังเลยนะ จริงๆของผมก็เหมือนจะมี เอ้ย drop หน่อย โอ้โห ไม่ drop นะครับ ดูเหมือนจะมีตัวเกาลี่นะครับ มี skill heal เลือดนะ อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปไล่เก็บรีอาแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะผ่านได้ไหม ถ้าเล่นแบบไม่มีเพื่อนนะครับ โอเค แต่ทางที่ดีให้มีเพื่อนเอาไว้ก่อน เพราะว่าน้องๆเนี่ยปั้นกันใหม่ๆเนี่ยทีมอาจจะยังไม่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าบอสมี skill cloning หรือเปล่านะ ถ้ามีนี่ผมแย่นะครับ เพราะว่าดูเหมือนเกาลี่เนี่ยจะมี skill heal นะครับ โอ้โห บราวชินจิ โดนยิงพรึบพับแบบนี้ เรียบร้อยเลยครับ อ่ะ มาหน่อย ฮึบ โอ้โห รอบนี้ดูเหมือนจะไม่ drop เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเจคอบกัน เวลาใกล้จะหมดละ เจคอบ ผมว่ามันมี skill cloning ผมเหมือนจะเคยเจอนะครับ ก็เรียกเพื่อนกันสักนิดหนึ่งนะครับ อาจัดมาคุณกิติช่วยด้วยนะครับ คุณกิติช่วยหน่อย ลงมาแล้ว โอ้โห ตัวโหดมาก แบบนี้น่าจะทีเดียวจบเลยหรือเปล่า จบเลยไหม นี่ไงเรียบร้อย คือถ้าเกิดเรียกเพื่อนโหดมาก โดยเฉพาะทางคลินะครับ อันนี้คือบอกเลยว่าทางคลิเนี่ยจะนำมาผ่านได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ คือระดับยากนี่ก็ถือว่าผ่านได้ง่ายนะ แต่ผมยังไม่ค่อยเสี่ยงที่จะเล่นระดับยาก เพราะว่าผมยังฆ่ากระต่ายเองไม่ได้นะครับ ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ ต้องไปอัปเกรดขีปนาวุธกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ป้อมด้วยนะ ค่อนข้างจะสำคัญครับ เพราะว่ามัน splash ป้อมอ่ะทีมนี้ก็โหดไม่น้อยนะครับ buff หรือยัง buff หรือยัง โอ้โห โดน stun ไป นั่นไง โดนแก๊สพิษไปแล้ว อย่าให้มันโคลนนิ่งนะ อย่าให้มันโคลนนิ่งไปข้างหน้าคลิหน่อย ลูกน้องไม่มี อ่ะ ลูกน้องไม่มี รู้ว่า อ่ะ ผมกด auto แล้ว เหลือ ยังเหลือมาจิมะ ยิงหน่อยครับ นี่ไง โดนโคลนนิ่งไปแล้ว เอาตัวอะไรไป เอาตัวอะไรไป แป๊บเดียว โอ้โห เลือดเต็มถังเลยนะครับ อ่ะ ผมต้องรัวขีปนาวุธกันอีกทีนึง ทีมผมไม่มีแล้ว โอ้โห นี่ไง มันเอาเกาลี่ไปเห็นเลยครับ ผมเหลืองๆเนี่ยแหละ โอ้โห อย่างที่บอกนะครับว่าตัวที่มี skill heal เนี่ย ไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับ ที่จะนำมาเล่น stage จุตินะครับ เพราะว่ามันโคลนนิ่งไปปุ๊บเนี่ย จบเลยครับฆ่าไม่ตายแน่นอน ยิ่งถ้าเกิดทีมเราเนี่ย ไม่ได้โหดมากนักนะครับ อย่างทีมผมเนี่ย ถือว่ายังไม่โหดสักเท่าไหร่ อ่ะแก๊สพิษ เอาไปอีกไหม โอ้โห เดี๋ยวผมจะไม่ปล่อยเกาลี่แล้วนะ อ่ะ ไม่ ไม่กด auto แล้วนะครับ เปลี่ยนทีมนะครับ ผมไม่ใช้เกาลี่และเอาตัวที่ยืนอยู่แค่นั้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะโคลนนิ่งไป ไม่จบไม่สิ้นนะ โอเค ลดแล้ว นี่ครับ เป็นการแก้เกมนิดนึง ต้องแก้เกมนะครับ เพราะว่าลีน่าเนี่ย damage น่าจะ พออยู่นะครับ อ่ะตายไปซะโอเคเกาลี่ไปแล้ว สบายแล้ว โคนิ่งไปก็ไม่กลัวนะครับ ยิงอัดเข้าไปโอ้โหยากขนาดนี้แบบนี้จะได้ไหมเนี่ยโอ้โหตัว damage ผมไปหมดแล้ว แล้วใครจะฆ่ากระต่ายเนี่ย เดินข้ามลีน่าไปแบบนี้โอเคโดนลีน่ายิงทีเดียวตายเลยครับกระต่ายสองเปอร์แล้ว เรียบร้อยโอ้โหถ้าเกิดผมปล่อยเกาลี่นี่เกมนี้เล่นกันไม่จบแน่นอนนะครับ อ่ะตัดมาให้หน่อย โอ้โหไม่ drop นะครับโบนัสเลียวนาร์ดนี่ยังพอมีนะจากทีมแต้มกบเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าผมไปเก็บตัวไหนดี ก็ต้องเจคอบนะ เหลือห้านาทีเท่านั้นนะครับ อ่ะขอเจคอบอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะ คัดเพื่อนโหดๆสักนิดหนึ่งนะครับนี่คุณวัชรากร ไว้ใจได้แน่นอนนะครับทีมค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียว มาเอาไปหย่อนกันตรงหน้าเลย มาแล้วครับคารินนะครับ กับคิริวทีเดียวเลยนี่ไงไม่ต้องทำอะไรมากครับถ้ามีเพื่อนโหด drop หน่อยสิฮึบ โอ้โหไม่ drop เลยนะครับโอเควันนี้ก็มาทดสอบกันประมาณนี้นะครับว่าทีมของผมเนี่ยมันแข็งแกร่งพอแล้วที่จะไปไล่เก็บจุตินะครับระดับปกติระดับปกตินี่ก็มี drop อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องใช้ขนนกค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากเลยทีเดียวแต่ว่าก็ค่อนข้างจะน่าพอใจแล้ว นี่ครับเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะรวมเนี่ยก็สี่ตัวผมว่า น่าจะใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพราะว่า ด่านอื่นๆเนี่ยผมคงไม่เก็บละตอนนี้มาสลับดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปไล่เก็บเพิ่มเติมสำหรับตัวจุติที่จะมาถึงนะครับก็รอดูแล้วกันนะว่าจุติจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวผมคงต้องไปไล่เก็บตัวจุติมาตุนก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิโคโรโบครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวค่อยมารอดูว่าโคโรโบครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะโหดสักแค่ไหนและรูบี้ของผมเนี่ยจะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ได้หรือเปล่าตอนนี้เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าต้องพึ่งจากกาชา F เป็นหลักแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีขนเนี่ยไปไล่เก็บ stage หลักแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีก็คงจะเปิดแค่ หนึ่งพันสองร้อย รูบี้นะครับแล้วก็อาจจะเปิดเกียร์เพิ่มกันสักนิดหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็มาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ไอ ดี สี่ นะครับเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าเฮ้ยทำไมสลับเป็น hyper แล้วโกงหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันใช้เวลาน่าจะสองอาทิตย์นิดๆเองนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ